แพงหูฉี่ส่องลูกเสือดาวน้อยของน้องเกลจากแบรนด์ดังราคาแรงเวอร์ เรียกว่าเป็นหนูน้อยอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองไปแล้วกับน้องแอบิเกลลูกสาวของชมพู่อารยาซึ่งหลายคนก็สมัครเป็นแฟนคลับของน้องกันเพียบและเฝ้ารอดูรูปภาพในแต่ละวันว่าวันนี้หนูน้อยของเราจะแต่งตัวแบบไหนถือว่าเดินตามรอยคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆและยังช่วยสร้างชีวิตชีวาให้กับคนอื่นอีกด้วยเช่นเดียวกับลูกเสือดาวน้อยน้องแอบิเกลมาในชุดลายเสือสีน้ำตาลพร้อมหมวกไหมพรมมีหู match กับสีเสื้อพอดิบพอดีใส่ถุงเท้ายาวเพิ่มความแฟร์อีกสักหน่อยก่อนจะสวมรองเท้าหนังสีชมพูปิดท้ายลุคซึ่งความพิเศษของลุคนี้อยู่ที่รองเท้าจิ๋วสีชมพูคู่นี้ล่ะค่ะถึงจะดูเรียบๆธรรมดาแต่ก็เป็นแฟชั่นไอเทมที่โดดเด่นที่สุดจากแบรนด์กุชชี่รองเท้าหนังส้นเตี้ยทรงบัลเล่ที่ตกแต่งอะไหล่เอกลักษณ์ของแบรนด์สีเงินบนหัวรองเท้าด้วยความคลาสสิกทำให้ง่ายต่อการหยิบมา match คู่กับแฟชั่นไอเทมชิ้นอื่นๆรวมถึงยังคำนึงถึงฟังก์ชันการใช้งานที่ออกแบบสายรัดให้เป็นแบบตีนตุ๊กแกเพื่อให้ง่ายต่อการสวมใส่สนนราคาคู่นี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทหากคุณแม่คนไหนอยากได้รองเท้าทรงคลาสสิกใส่ได้บ่อยๆหรือจะซื้อเป็นของขวัญรับหลานชิ้นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเช่นกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ